สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะ มีบทความดีๆมาฝากเช่นเคย ความจนไม่ใช่เรื่องของกรรมเก่า ไม่ใช่เพราะคนจนไม่ขยัน แต่มีข้อมูลมากมายที่ทำให้รู้กันอย่างดีว่า โครงสร้างของสังคมมีส่วนกำหนดปัญหาความยากจน คนในสังคมรู้ แต่ไม่รู้สึก ตรงนี้จะรื้อถอนอย่างไร และทำอย่างไร จึงจะกระชากพรมออกจากดินได้ คนจนไม่ได้จนด้วยอาชีพเดียว เขาจะจนในหลายๆอาชีพ ก่อนที่เขาจะตายจากโลกไป เขาจะดิ้นรนทำหลายอย่าง แต่ก็จะไม่ประสบความสำเร็จอะไรง่ายๆ รัฐไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนจนได้ ความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ความจนยังมีอยู่ในหมู่คนขยัน หากมีการพูดเรื่องความเท่าเทียม ก็มักจะมีคนค้านอยู่เสมอ รังเกียจความเหลื่อมล้ำ หรือรังเกียจคนจน ทัศนคติแบบไหนจะนำไปสู่การพัฒนา ทั้งเชิงนโยบาย และการช่วยเหลือกับในหมู่คนของสังคมในระยะยาว คนจนไม่ได้จนเพราะขี้เกียจ แต่บางทีเราทำสุดความสามารถแล้ว มันก็ยังไม่มี ถ้าคุณอยากจนลง จงฝึกขี้เกียจให้เหมือนกับคนรวยแล้ว แต่ถ้าคุณอยากรวยขึ้น ก็จงฝึกทำงานหนัก ให้เหมือนกับคุณยังยากจนอยู่ เพราะความสบายไม่เคยทำให้ใครเติบโตขึ้น จงน้อมรับ และยินดีที่จะเจ็บปวดจากการทำงานหนัก ดีกว่าจำเป็นต้องน้อมรับความเจ็บปวดจากความยากจน เงินไม่ได้ไปอยู่กับคนขยัน แต่จะไปอยู่กับคนที่มีความฉลาดทางการเงิน นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนขยัน แต่ก็ยังไม่รวยสักที ขยันเป็นแค่ทางผ่านของเงิน แต่เงินอาจไม่พักอยู่ที่นั่น อยากได้ซุปเปอร์คาร์ ยังต้องจ่ายด้วยเงินราคาแพง ดังนั้นแล้ว จงอย่าคิดว่าชีวิตที่มีค่ามาจากความพยายามราคาถูก การแลกเวลากับเงิน มันเป็นวิธีที่รวยช้าที่สุด เพราะไม่ว่าทำมากแค่ไหน เวลาก็จะมีแค่ 24 ชั่วโมงเท่าเดิม คนรวยสร้างระบบให้เงินทำงาน คนทั่วไปใช้เวลาแลกเศษเงิน ตราบใดที่คุณยังขายเวลา 30 ปีข้างหน้า ชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิม เพราะคำว่าเงินทั้งนั้นชีวิตช่างน่าเศร้าจริงๆ เงินทำให้เราทำงานหนัก จนไม่มีเวลาใช้ชีวิต เงินหาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ต้องไปหาใหม่ๆ วนไปซ้ำๆ สวัสดีค่ะ